สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่กับช่องช่างพงไอเดียชาแนลนะคะ
วันนี้เรา มาดูลูกหมานะคะ
มานี่
นี่
จะเดินหนีไปไหน
ในสวนยางนะคะ ดูลูกหมานะคะตัวสีขาวเนี่ย
พาพี่ไอซ์มาดูเผื่อต้องการลูกสมุนไปไว้เฝ้าบ้านนะคะ
ใช่ ก็ยังคิดบ้างอยากได้อยู่แบบอยากได้แต่ว่าก็กลัว
ต้องถามพี่กัปตันก่อน
ใช่อีกอย่างคือเลี้ยงมีแต่ตาย
อันนี้ อันนี้ก็ไม่กล้าเอาเข้าใกล้บ้านกลัวพ่อถอยรถ <laughs> โดน
อ๋อ <laughs> นั่นแหละอันตรายมันเล็กๆอยู่ นี่นะคะ ขาวมานี่ ตัวน้อย อ่านั่งดูนะ
ตัวหนึ่งมันนั่งแทะไม้อยู่ด้านโน้นนะคะ
นี่แม่มันจะนอนเฝ้าอยู่ฝั่งโน้นนะคะ นี่ตัวนี้เหมือนจะคุ้นนะ
ใช่ตัวนี้มัน
อืม
นั่น พอเราจะนั่งลงมันก็เดินหนี
พุงเหมือนจะพุงจะแตกแล้วนั่นแหละ
แต่
สมบูรณ์นะคะ
พี่ไอบอกว่าอยากได้แบบตัวที่มันตัวใหญ่ๆ หนูก็เลยแนะนำว่าให้ข้าวมันกินเยอะๆ
อืม
เพราะโตมามันจะเหมือนมันมีกล้ามอะพี่ไอมันจะตัวใหญ่มาก
ใช่ไหมอื ม นู่นนะก็อยากได้ตัวผู้เนาะ ทีนี้เห็นมีตัวตัวนึง
หนูว่าจะเลี้ยงอยู่แต่ว่าลูกสมุนหนูที่บ้านเยอะแล้ว
ใช่ไหม ยังไม่เยอะอยู่ แถวเนี้ย ที่บ้าน แก่หมดแล้วที่บ้านฟันไม่มีหมดแล้วหมาที่บ้านนะ
มีตัวหนึ่งหนูเคยเลี้ยง เลี้ยง มีตัวหนึ่งที่แม่เคยบอกเคยเลี้ยงตั้งแต่
อืม
เลี้ยงตั้งแต่หนูเกิดอะจนหนูอายุสิบสองเขาถึงแบบ เสียชีวิต
อืม
มันเป็นหมาที่ตัวใหญ่มาก
ที่บ้าน ที่บ้านก็เจ็ดแปดปีแล้ว
เลี้ยง
กำลังหยอกกัน
เลี้ยงตั้งแต่แบบเล็กๆนะคะ
อืม
เขา เขาจะไม่กัดเราหยอกเขา เขาจะแบบเหมือนเขารู้อะว่าเราแบบไม่ทำอะไรเขา
ดูดิ หยอกกัน
งับกันอยู่สองตัว
เหมือนตัวนี้จะไม่เข้าพวกเท่าไหร่นะ ก็ซูมมันจะนี่ อืม
ไอ้พวกนั้นมันจะกลัวคนนะคะ ส่วนไอ้ตัวนี้เนี่ยเหมือนแบบ
อืม มันจะคุ้น
กลัวครึ่งนึงไม่กลัวครึ่งนึงอะ
อืม แต่รู้กัน เหมือนกลัว
เหมือนจะกลัวแต่ไม่
ๆใช่ ก็ยังไม่ยังไม่สนิทเท่าไหร่
อะไร อ่ะเลีย อ่ะ ในมือฉันมีอะไรให้เธอเลียคะ
สอนเข้าป่าเนาะ
แต่หมาทุกตัวที่นี่มันจะเข้าป่าได้
อืม
ลุงจะมาเรียกเอาไปตลอด ถ้าแกแบบไปเดินไปหาเห็ดอะไรเงี้ย
อืมสอนมันใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ก็ดีเนาะ มีเพื่อนอีกแบบก็ดีนะ แต่ก่อนก็ชอบแต่ก่อนเลี้ยงอะหมาตัวหนึ่งจะเป็นหมาพันธุ์เตี้ยหมาเขาแต่มันมาอยู่ด้วยเจ้าของเลยว่าเจ้าของเขาเลยมาบอกว่าอะไรนะเอาไปเลี้ยงเลย
เอาไปเลี้ยงเอาเถอะ
<laughs> เลี้ยงเอาเลย
จะไปไหน
เจ้าของเขาเลี้ยงอย่างดีแล้วมาอยู่ๆมาเจอเรามันมา ไม่อยากกลับเลย เขาชอบเล่นกับเขา
แต่บางทีสัตว์เลี้ยงมันก็ดูไอ้นี่นะแบบเหมือนเขามี
เวลาพ่วง หืม